สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโต๊ะแชร์พ้นพิษมหาสารคามพบป่วยโควิดใหม่8รายลุ้นผลอีก 2,000 คนวันที่ 31 มกราคมนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าจากการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามโดยล่าสุดผลตรวจจากห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลมหาสารคามและโรงพยาบาลสุทาเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดซึ่งได้รับการยืนยันจากห้องปฏิบัติการประจำวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 8 รายส่งผลให้จังหวัดมหาสารคามพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดระลอกใหม่รวม 15 รายนายเกียรติศักดิ์กล่าวต่อว่าในจำนวนนี้ติดจากคลัสเตอร์กลุ่มงานเลี้ยงสังสรรค์โต๊ะแชร์ 14 รายรวดซึ่งเป็นการระบาดแบบกลุ่มก้อนโดยเป็นบุคคลในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนในงานเลี้ยงสังสรรค์โต๊ะแชร์โดยผู้ป่วยรายที่ 2 ของการระบาดระลอกใหม่มีประวัติเดินทางไปกรุงเทพเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมและเดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่วันที่ 3 มกราคมไปกินเลี้ยงสังสรรค์ตามร้านอาหารต่างๆในวันที่ 10 11 12 14 17 18 23 และ 25 มกราคมตรวจพบติดเชื้อโควิดในวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ผู้ป่วยทั้งหมดกำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลมหาสารคามล่าสุดหน่วยงานด้านสาธารณสุขของจังหวัดต้องเร่งตั้งจุดคัดกรองค้นหาเชิงรุกผู้สัมผัสเสี่ยงติดเชื้อโควิดภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคามโดยระดมกำลังแพทย์และพยาบาลกว่า 400 คนจากโรงพยาบาล 6 แห่งของจังหวัดและกำลังเจ้าหน้าที่จากสำนักควบคุมโรคที่ 7 ขอนแก่นตั้งจุดตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในพื้นที่ 5 จุดในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามประกอบด้วยศูนย์แพทย์สามัคคีศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านสองนางใยศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบูรพาและศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองศรีสวัสดิ์ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงและนักศึกษาที่มีประวัติเดินทางไปยังสถานที่เสี่ยงตามไทม์ไลน์ของผู้ป่วยแต่ละคนเดินทางมาคัดกรองและตรวจหาเชื้อโควิดจำนวน 2,135 รายและจะตรวจเชิงรุกเพิ่มอีกในวันนี้โดยตั้งเป้าอีก 1,000 รายพร้อมกันนี้จะส่งสารคัดหลั่งที่ได้ทั้งหมดไปตรวจยังห้องอนุชีวโมเลกุลของโรงพยาบาลมหาสารคามและโรงพยาบาลสุทาเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามเร่งตรวจหาเชื้อต่อไปสำหรับรายงานสถานการณ์กรณีติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่จังหวัดมหาสารคามยืนยันผลประจำวันที่ 30 มกราคมเวลา 12 นาฬิการายงานส่งกระทรวงสาธารณสุขพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อทั้งระลอกแรกและระลอกใหม่สะสมทั้งหมด 16 รายรักษาหายแล้ว 1 รายและเสียชีวิต 1 รายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ